สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RICH ALONE ครับ วันนี้ผมจะไปถอดรหัสความสำเร็จของพี่โอ๊ตปราโมทย์กันฮะทุกคนก็พี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนนะฮะที่เป็นวัยรุ่นอารมณ์ดีแล้วผมก็ติดตามผลงานพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยมาได้สักพักนึงแล้วอาจจะไม่ใช่ผลงานเพลงโดยตรงนะครับแต่ติดตามผลงานพี่โอ๊ตปราโมทย์ผ่านช่องทาง YouTube ของพี่โอ๊ตปราโมทย์อย่างช่องโคตรคูลครับก็เพิ่งรู้นะครับว่าพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยถูกซื้อกิจการบริษัทของเขาเนี่ยบริษัทโคตรคูลเนี่ยของ workpoint เนี่ยปิดดีลไปได้อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในมูลค่าราคาราวๆประมาณ สองร้อยสี่สิบหก ล้านบาทครับแลกไปกับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งประเมินมูลค่าบริษัทของพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาททุกคน สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทนะฮะสุดมากๆแล้วก็ได้ฟังสัมภาษณ์ของพี่โอ๊ตปราโมทย์ที่ไปออกรายการอื่นๆเนี่ยหลากหลายรายการเลยครับก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยทำงานทุกวันนะครับทุกคนไม่มีวันหยุดเลยตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยจะหยุดเพียงแค่ สิบ วันเท่านั้นในช่วงต้นปีนะก็คือช่วงปีใหม่นั่นแหละแล้วก็เป็นช่วงที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็หยุดเป็นปกติแล้วซึ่งบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะหยุดกันในช่วงราวๆประมาณนี้เพื่อให้พนักงานได้พักผ่อนเนาะมันเป็นวันหยุดตามปฏิทินของประเทศไทยด้วยพี่โอ๊ตปราโมทย์ก็จะไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วเราประมาณสิบวันเพื่อชาร์จแบตนั่นเท่ากับว่า สามร้อยห้าสิบห้า วันพี่โอ๊ตปราโมทย์ทำงานทุกวันทุกคนคนที่มีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ราวๆประมาณ สองร้อยสี่สิบหก ล้านบาทแต่ทำงานทุกวันและผมมั่นใจว่าพี่โอ๊ตปราโมทย์วางบางวันเนี่ยทำงานเกิน สิบ ชั่วโมงด้วยซ้ำเผลอๆบางทีล่อไป สิบสองจนถึง สิบหก ชั่วโมงได้อยู่นะครับแต่ถ้าตีเฉลี่ยกลมๆวันละ แปด ชั่วโมงนะฮะเอาแบบ basic basic เลยพี่โอ๊ตปราโมทย์จะทำงานอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงครับทุกคนถ้าให้ปัดเป็นกลมๆเพิ่มไปอีก สองร้อย กว่าชั่วโมงก็ราวๆประมาณ สามพัน ชั่วโมงในหนึ่งปีที่พี่โอ๊ตปราโมทย์ทำงานโอ้โหทุกคนแล้วเราจะมีเหตุผลอะไรครับที่เราจะไม่ขยันให้เทียบเท่ากับพี่โอ๊ตปราโมทย์เพราะงั้นบริษัทโคตรคูลเนี่ยกำเนิดมาได้เพราะตัวของพี่โอ๊ตปราโมทย์เองครับแล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ ของพี่โอ๊ตปราโมทย์เลยที่ดูแล้วสนุกดูแล้วแบบได้ความเพลิดเพลินแล้วก็ได้อรรถรสได้อารมณ์ร่วมกับการดูพี่โอ๊ตปราโมทย์ทำในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น vlog นะเด็กโง่ camping หรือจะเป็นรายการเกี่ยวกับจีบหนูหน่อยที่ว่าเราเราเป็นคนโสดแล้วจะจีบกันอะไรยังไงมี content มี condition ยังไงซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกมากครับนอกจากนี้พี่โอ๊ตก็ยังขยายช่องไปในทิศทางอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ live music gaming นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า สิบรหัสลับความสำเร็จของพี่โอ๊ตปราโมทย์ที่ผมได้ตกตะกอนแล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยมีอะไรบ้างผมจะนำมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันครับข้อที่หนึ่งนะฮะนั่นก็คือพี่โอ๊ตปราโมทย์นะครับมี ความฝันของตัวเองที่ชัดเจนครับตลอดเวลาคือก่อนเราจะทำอะไรนะฮะเราควรที่จะต้องตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะเป็นแบบนี้เราอยากจะได้แบบนี้เราอยากจะสร้าง role model เราอยากสร้างโมเดลแบบนี้แล้วเราก็ทำให้มันได้ตามนั้นครับซึ่งพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยแกจะมีเป้าหมายของแกที่ชัดเจนนะครับข้อที่สองนั่นก็คือลงมือทำอย่างสุดกำลังครับจากการทำงานจากระยะเวลาการทำงานทั้งหมดทั้งมวลของพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยเป็นคนที่ work hard life balance จริงๆนะครับไม่ใช่เป็น life balance นะครับ no เป็น life นะครับ life นี่คือ no balance ในชีวิตจริงๆนี่คือการทำงานแบบสุดจัดของพี่โอ๊ตปราโมทย์ครับผมข้อที่สามนั่นก็คือสนุกกับงานที่ทำครับพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยที่ทำงานได้หนักหน่วงขนาดนี้แล้วทำงานโดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือสนุกกับการทำงานที่ตัวเองได้ทำงานจริงๆครับข้อที่สี่คือพี่โอ๊ตปราโมทย์เป็นคนที่เข้าใจลูกน้องเป็นอย่างดีครับก็ได้ทำการดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับไม่ว่าลูกน้องเนี่ยเฮ้ยอยากจะแสดงศักยภาพด้านไหนมีไอเดียตรงไหนออกมารับฟังและตอบสนองและทำตามครับอะไรดีก็ดีอะไรไม่ดีก็ว่าไปตามไม่ดีทำผิดก็พูดไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกครับแล้วก็ดูแลเลี้ยงดูอย่างเต็มที่ในช่วงที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะครับนี่คือเป็นเคล็ดลับความสำเร็จหนึ่งเรื่องนะครับเพราะว่าสบายใจที่ได้ทำงานสบายใจที่ได้อยู่บริษัทนี้แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ผลงานที่ออกมามันเลยดีครับข้อที่ห้าครับพี่โอ๊ตปราโมทย์เป็นคนที่มีความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดทุกๆ detail ที่ได้ทำงานครับไม่ว่าจะแบบเฮ้ยตรงนี้นะนิดหน่อยปรับตรงนี้นิดนึงเรื่องแสงเรื่องมุมคำพูดหรือการวาง position ต่างๆพี่โอ๊ตปราโมทย์เป็นคนที่เนี้ยบกับการทำงานมากๆครับเจาะทุก detail เจาะทุกจุดอะไรไม่ดีก็ต้องพูดกันตามตรงอะไรแย่ก็ต้องว่าก็ต้องติกันแบบชัดเจนไปเลยนะครับนี่คือการทำงานที่ชัดเจนมากๆของพี่โอ๊ตปราโมทย์จึงทำให้ผลงานที่ launch ออกไปแต่ละผลงานเนี่ยมันมีความเป็นมืออาชีพและมีความพิถีพิถันใส่ใจในรายละเอียดแบบสูงมากๆนะครับนี่คือการทำงานแบบโคตรคูลครับข้อที่หกครับพี่โอ๊ตปราโมทย์เป็นคนที่จริงจังกับทุกบริบทของการทำงานครับพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยมีบริบทการทำงานสำหรับตัวเขาเองเนี่ยเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องนะครับยังเป็นพิธีกรในรายการตัวเองด้วยนะครับหรือถูกเป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์ถูกเชิญไปสัมภาษณ์ในรายการของคนอื่นด้วยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่และขมักเขม้นมากๆครับและที่สำคัญคือในมิติบริบทการเป็นผู้บริหารที่ดูแลองค์กรที่มีพนักงานร่วมๆ ห้าสิบหกสิบ คนเนี่ย โอ้โหการปรับตัวพี่โอ๊ตปราโมทย์ทำได้ยังไงครับพี่ ผมโคตรที่จะนับถือพี่โอ๊ตปราโมทย์เลยครับเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็จัดสรรระยะเวลาการทำงานของตัวเองเนี่ยนาทีต่อนาทีคือมีมูลค่าและมีคุณค่ามากๆครับบางงานที่จะไปออกเนี่ยต้องดีลกันเป็นหลักเดือนนะครับสำหรับพี่โอ๊ตปราโมทย์ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะตารางคิวงานแน่นจนถึงท้ายปีแล้วก็ได้อาจจะโผล่ไปจนถึงปีหน้าแล้วก็ได้นะครับนี่คือการจัดสรรเวลาของพี่โอ๊ตปราโมทย์ที่ทำได้อย่างมี ศักยภาพได้เต็มที่มากๆครับผมพี่โอ๊ตปราโมทย์นะครับในข้อที่เจ็ดตรงนี้สำคัญมากๆครับเป็นคนที่วิตกกังวลคิดถึงอนาคตตลอดเวลาบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยอนาคตมันน่ากลัวจังเลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงอนาคตมันต้องรู้สึกเครียดแน่เลยปรับตัวไม่ทันกับอนาคตของตัวเองแต่สำหรับพี่โอ๊ตปราโมทย์ไม่ใช่ครับเขาคิดถึงอนาคตว่าเฮ้ยเราอยู่ในจุดจุดนี้เราต้องไปได้ไกลมากกว่าจุดจุดนี้เราต้องหาวิธีและหาทางออกยังไงพอเจอทางออกแล้วปุ๊บก็ลงมือทำเต็มที่ไม่ปล่อยค้างไว้ไม่ปล่อยทิ้งไว้นานนะครับนี่คือจุดตัดสำหรับคนที่วิตกกังวลในอนาคตกับคนที่คิดถึงอนาคตแล้วลงมือทำทันทีซึ่งพี่โอ๊ตปราโมทย์เป็นคนอย่างหลังนะครับคิดถึงอนาคตเมื่อคิดเสร็จแล้ววางแผนและลงมือทำครับข้อที่แปดนะครับเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเยี่ยมในยามที่ปัญหาวิ่งเข้ามาหาตัวเองเมื่อเจอปัญหาแล้วนำปัญหามันมาคลี่ออกครับมาดูกันซิว่าเฮ้ยปัญหาตรงเนี้ยมันคืออะไรแล้วลงมือ action ลงมือจัดการในทันทีครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาจากการทำงานหรือคอมเมนต์ลบๆที่พี่โอ๊ตปราโมทย์เจอเขาก็จะใช้ทัศนคติที่ดีกว่าว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยพูดใช้คำหยาบเพื่อที่จะทำให้ตลกนะมันมันดูเป็นการทำตลกที่มันดูโง่มากนี่เป็นคอมเมนต์ที่กระแทกใจพี่โอ๊ตปราโมทย์มากๆนะครับแต่สุดท้ายก็ได้รับคำตอบสำหรับตัวเองว่าอ๋อฉันเป็นแบบเนี้ยแล้วฉันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนและฉันก็จะทำงานแบบนี้ต่อไปเพราะว่าการทำงานของฉันมันมอบเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคนไงครับอ่านี่คือทัศนคติที่ดีเพื่อเอามาจัดการปัญหาที่พี่โอ๊ตปราโมทย์เจอนะครับและข้อที่เก้าครับพูดถึงเรื่องลงทุนของพี่โอ๊ตปราโมทย์นั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยเลือกที่จะลงทุนในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็นงานอาร์ตไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นรถนะครับพี่โอ๊ตปราโมทย์จะเลือกลงทุนในสิ่งที่ตัวเองมีความถนัดมีความรู้แล้วก็สนใจในสิ่งนั้นนะครับจะไม่ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดเช่นคริปโตการลงทุนหุ้นหรือการลงทุนในตัวเลขซึ่งแกบอกว่าแกไม่ถนัดแกก็ไม่เลือกลงทุนครับก็เป็นการลงทุนที่แปลกแหวกแนวอีกแบบนึงแต่ก็ได้มูลค่าในสินทรัพย์ที่สูงเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อที่สิบนั่นก็คือพี่โอ๊ตปราโมทย์เป็นคนที่มีความกตัญญูกับคนในครอบครัวกับคุณแม่ของเขามากๆครับที่จะเป็นคนที่กตัญญูกตเวทีตอบแทนเพราะคุณคุณพ่อคุณแม่คนที่เลี้ยงดูเรามานะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะทำนะฮะเพราะว่ายังไงแล้วการกตัญญูเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากกว่าการที่จะทอดทิ้งคนที่เขาเคยดูแลเราในยามที่เราลำบากหรือยามที่เรายังไม่ได้เติบโตนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับลองนำทั้งสิบข้อนี้ไปปรับใช้กับการทำงานของตัวเองผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเติบโตและเราจะได้รับอะไรดีๆจากพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยไปเยอะมากๆครับสำหรับวันนี้โอมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ